สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงีสบายดีป่าลุง
สบายด
เออ
สบายดีเต้า
สบายดีเด้อ
ไอ้ตามสบายดีไหม
สบายดี
น้องเตาสบายดี
เขินผู้
สบายดีป้าลุง
สบายดี
สบายดีเด้อ
สายตา
เย้
เดี๋ยวป้าลุงซื้อรถน้อยให้ได้ลูกสบายดีนะเอาไหม
เอาบอลรถจกนะไอ้เตา
ไปน่ะ
ถูกต้อง
สบายดีแล้วลูก
นั่นรถ ของเล่นนะยากแต่รถเขา
สบายดีป้าลุงแล้ว
อ่ะให้มันนั่งดีๆรอให้มันนั่งดีๆ
ปล่อย ให้น้องนั่ง
นั่งดีๆ
นั่งนี่
นั่งนั่งนั่ง นี่หน้าเพิ่น
มื้อเช้านี่ตื่นเช้ามา
มานั่ง
มานั่งหมองเก่าพี่
นั่งนั่งเฮี้ยงกันน้องเต๋ามานั่งเฮี้ยงกับพ่อมา นั่งเฮี้ยงกับพ่อก็ได้มา
มันบ่แม่นย้านมันอายเด้อค่ะ
นี่
มันอาย
เป็นคนขี้อายเลย
ไปแม่พันจากได้เงินล่ะ
น้องลุงล่ะ
อ้าว
มื้อเช้านี่ตื่นมาอันพอดีมีอัน ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันทักมาในเฟซว่า พี่สาวเพิ่นอยู่ประเทศนอร์เวย์วันเกิดเพิ่น เพิ่นอยากฝากเงินมาให้เด็กน้อย ไอ้เต่า
น่าน้องลุงสบายสบายดี้มาทำกัน
นั่นโอ
มันก็หัวอะไร
สบายดี
น้องลุง
<laughs>
มันก็หัวนะ
เพิ่นฝากเงินมาให้นะ2,300
มันก็
ไผสิถือวะ
ให้ว่าค่อยๆนี่เธอนะ
เอ้า เชอรี่ให้น้องเชอรี่นี่ถือให้เด็กน้อยถือ
ฝากให้เด็กน้อย
ฝากให้เด็กน้อยคนละ 500
ยื่งยื่งลูกยื่งยื่งลูกยื่งยื่ง
ขอบคุณกันเลย
ยื่งแบบนี้ลูก แจงคนเห็นก็
ไม่ใส่ หนึ่ง
เออ โอ้เต่าเลย
เออนี่กระจับสองคน ไม่ใส่ไอ้เต้าแนมมาดู แนมมาน้องเดือน
สบายดี
เดือนแนมมาสิ
เดือน
โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อ่ะแนมมาน้องอันดาว
แนมกล้องนั่นลูก
แนมแล้วแนมกล้องแล้ว
พี่
อ่ะพูดเอาเบิ่งหน้า
<laughs> 2,300คนละ500
อ่า
300เนี่ยไปซื้อของบ่หรืออิหยังสักอย่างหรือว่ารวมทั้งเบิดนี่นะไปซื้อของเล่น
เออ
ซื้อของเล่นให้เขาเด็กน้อยคนละอย่างซื้อหยังก็ซื้อ
เดี๋ยวจะลงซื้อให้อยู่ตลาดส่วนมากก็ของกินนั่นแหละ ของเล่นดิ
ก็ซื้อของกินหั้นแหละ
อ่ะ ปั๊มปั๊มซื้อ
อัน อิหยังวะ ซื้อรถ ดำให้ไอ้เต่า
ถือเครื่องเล่นเด็กน้อยห้านนะฮะนั่นเอาไว้มันลง
ขอบคุณเพิ่นแล้วขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อป้า
ขอบคุณป้าลุง
ขอบคุณป้าแล้วนก
ขอบคุณป้าลุงแล้ว
ขอบคุณเด้อป้าลุง
ขอบคุณเด้อ
เออ
คนละลาย
น้องเดือนมันเว้าเป็นขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณเด้อครับขอบคุณเด้อ
ลุง
หลายๆเด้อป้าลุง
เอายุเอาให้น้องถือในใบหนึ่ง
ให้ใบหนึ่ง ถือดูใบแดงๆนะ
ให้น้องลุงนะให้น้องลุงอ้าวไปซื้อรถน้อยน้องลุง
เอ อ
นี่เอาให้น้องเต๋าเอาเต๋า
อ่ะ
น้องเต๋า
อ่ะจับบักหลาจับ
จับเอาลูก
จับลูกจับ
ใช่ไหม
จับ
จับกับบ่จับกันเออจับเอาลูก
เอาน้องเต๋า ไปซื้อรถคนละคันเนาะ
ถ้าไปซื้อรถดับนะ
เออไปซื้
ซื้อรถจก
ซื้อรถดับหรือซื้อรถจก
อของเล่น โอ้
แกดิน
ซื้อรถจกเนาะ
เออ
ทางมา
สินั่งดีๆก็บ่นั่งนี่เอาลงมานั่งนี่ให้มันนั่งดีๆ
เออนั่งเฮียงกันไป
เออนั่งเฮียงกันลูกเออ เออนั่งเขาแล้ว
นั่งดีๆลูก
เออนี่โอ้โห
โอ้ยสี่คน
บักหลากันนะชูเออ
เออ
เบิ่ง คนหู
<laughs>
นั่นน่ะ
ใส่เป็นอยู่
คือบ่มีกระดูก
หึ
อันนั้นนิดเดียว
บ่ ใส่เป็นอยู่บ่ เอ้า ลอยไปอีกแล้ว
เออ เออ อยู่
เออ เออ วันนั้นไหนมาน้องนุ่งเนี่ย
ลอยไปอีกเลย
ของเล่น
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีได้ไหม พ่อแม่ก็ได้
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ
อืม
ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
ขอบใจเด้อป้าลุง
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อุ้ย นั่งดี
<laughs>
ขอให้เข้มแข็ง
ขอให้ร่ำให้รวย
เมื่อวานนี้ได้เท่าใดก็ 2,000
ใส่น้ำมัน
100
บ่ได้ใส่หลายนั่นน่ะจ้ะ
พัน
1,000 กีบ 20 บาท
ซื้อของเล่นให้เขาคนละอย่าง อย่าให้มันแย่งกัน ซื้อของไผของมัน คนละ 500
เออ
นี่เอาให้ไอ้เตา 500
แล้วก็
เฮานำ
อืม
500
ใส่เป็นอยู่บ่
500 500
ใส่เป็น
กับแม่แล้วเป็นคนถือ อย่าหลงๆ ลืมๆ เขาให้เงิน 1,000 กีบกับแถวส่งสูงไปสักน่ะเต็มอยู่ แต่กี้เขาให้แต่ละ 1,000 กีบ 2,000 กีบ
เตา เตาอยากได้หยังเตา
บักหลา หึ ไม่ได้บักหลาสอบ
ซื้อรถดำเด้อเนาะก็ได้
รถหุ่นใส่ถ่านใส่หยังน่ะสอบ <laughs> มันหนักแพงเด้ 300
บ่เตาอยากได้หยัง
ซื้อปานนั้น
หึ
ได้จีบี
เตาน้อย
ฮะ มึงดูลูก จ๊ะเอ๋ เอาเด้อนะ
อ่ะเงิน
มันหยอดแล้วบ่ได้คอยอะนะ มันช่วงนี้
ถือเมีย
มันเล่นโต มันมัวแต่อายนะ มัวแต่อาย
อาย
มันได้ผัดถามหา โอ้ย
มันได้เลย แม่เฮาหวัดดีเพิ่นว่า พอขึ้นมาแต่ดำนาวิน เฮาหวัดดีกับบักลุง เพิ่นเลยว่าโอ้แต่ก็มัน
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้บอกมีหยังวะ คือบ่ได้กินกับหยัง
แกงหน่อไม้
ตำบักหุ่ง เขาก็ซื้อตำบักหุ่ง
มา เออ อันนั้นแม่นละเนาะ เงิน 4-5 พันน่ะ อีเดือนไปซื้อนำมันลูกสะดวกเพชรตี
ให้พ่อแล้วไปซื้อให้ เขาเจ้าอันสิให้เฮาบอกไปซื้อให้หรือจั่งใดก็บ่ฮู้ เฮาบ่ว่างไปซื้อเด้อ สิให้พ่อมันนั่นแหละไปซื้อให้เขา เขาว่า ไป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 โลดพ่อลูกสี่
ซื้อเครื่องเล่น
ไปได้
เอามา มาที่นี่ สิถือให้ สิถือเองว่ามันสิเหี่ย หนูอยากได้หยังไงเอามา สิเป็นคนซื้อให้ เอามาเอง
ไปซื้อให้เขาโลด มามื้อหน้านะ จั่งมาเบิ่ง
เห็นของเล่นบ่ การ์ตูนเป็นชุดบ่
เออ เป็นสูตรคนละสูตร
หากมื้อนี้ก็ตลาดบ้านเฮาฟัง
เฮาก็สิไปนำอีดอก
แต่ไปวันคานวันหยังหั่นแหละ วันคานน่ะลงติดรถ
รถโจ๊กขาวงามนี่นะ นี่ ไป
สั่งหาไผ
สั่งเข้าไป พี่เบิ่งกล้อง เอ้า
บ่
เดี๋ยว
บ่ต้องไป บ่ต้องไป
เดี๋ยว เอ้า พี่น้อง เอ้า ได้เงินผัดบ่ได้แท้ๆ ของเล่นนะ เออ บ่ได้แท้ๆ
บ่ได้เงินแล้วไปซื้อน้ำแข็งมาเลี้ยงเด้อบัดนี้
<laughs> นั่งคือตำอิดซื่อๆ พี่น้อง ไปแล้ว เต๋า เหื่อเฮาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิได้เมือดำนาแล้ว ขอบใจเด้อป้า
ขอบใจเด้อป้าลุง ขอบใจเด้อป้าลุง
โอ้ย อย่าว่าไวหลายนางสลี เฮ้ย เว้าซ่าๆ เว้าใหม่
ขอบใจเด้อป้าลุง
ยังไวอยู่ เว้าซ่าๆ
ขอบใจเด้อป้าลุง
ยังเว้าไวอยู่ มันเว้าเป็นในนางสลี บ่ได้เข้าโรงเรียนเลย
เดือน 9 วันที่ 1 สิจั่งไป
วันที่ 1 เดือน 9 จึงไป ช่างลุยเลยเด้อบัดนี้ สิขึ้นหลังคาแล้วช่างนะ จะว่าสิมีดราม่ามาจากเมื่อกี้เนาะ <laughs> ยันมีอยู่ ต้องมีแน่นอน อย่าไปถือสามันเถอะพี่น้องเอ้ย หมายถึงแม่อันลูกสี่นั่นนะ ถ้าว่าต้องมีแน่นอน ไปถือสามันเถอะ ดีแล้วว่ามันบ่อุ้มลูกให้อันซุมเจ้าเบิ่งบัดนี้ เบิ่งไปหาลูกชายก่อน สิไปไสบัดนี้ ฮะ สิไปนำบ่ บ่ ฮะ เต๋า สิไปนำพ่อบอยบ่บัดนี้ บ่หนู อ้าว เบิ่งดูนี่ ไปแล้วแหละแอบเว้าอยู่ผู้เดียว เออ อ่ะ นั่งลง อ่ะ นั่งลงลูก อ่ะ นั่งลง เอื้อยก็นั่งลง นี่สิอายหยังก่อนเด้นี่ เอ้า อายแน่บ่อายปะนี่ เอ้า มันอายหรือมันย้าน เมื่อวานนี่คือบ่เห็นอายวะ บ่ มามื้อหนึ่งแนวหนึ่ง มามื้อหนึ่งแนวหนึ่ง เอ้า อาย เอ๊ะ สิหัวแล้วหั่นนะ เออ มันสิหัวหรือมันสิไห้ หือ
จักค่ะ
ใช่ บ่ ยังถึกหน้าผากนะ หือ ต่อ หือ ป้าลุงมันฝากมาให้มะกอกเขหัวเขาซะ เอาบ่ หือ กินบ่มะกอก มาตาหน่อย หือ ปามาดูค่ะ ชวนมันเว้าดูลอย หือ
บ่เว้าดอก คันมีคน
เถียงคำเนาะแม่ตุนเนาะ แม่
ตุนเพิ่นก็เถียงเฮาน่ะ
เจ้าจะเถียงเพิ่นว่า
เจ้าจะเถียงเฮาเพิ่นว่า
กระดอกให้เราเพิ่นน่ะยังก็อย่าเล่น
เอ้า เต่างาม
เจ้าจะเว้าเพิ่นว่า
ปิ้นมา
โอ้ย แสบตาเด้ เบิ่งในกล้องบ่ปานใด ช่างลงมือเลยพี่น้อง โอ้ บ่ได้ใส่อันแว่นเลยติ
หลับตาเฮามันจู่โจมเลย
โอ้ย
สิปลดแว่นมือหนึ่งจับ ก็เลยเป็นอาจีน
อย่างโหดเนาะ
เคยมันชินเลยนะ
ฝีมือว่าซั่นซะ
บ่ ความเคย อย่าไปว่าฝีมือ หัวเสื่อมฮ้อนเฮาก็หลับตาปาบเอา
เอามันดีๆ เอามันดีๆ งานหน้านี่คือแบบ คันทำดีนี่ย่านงานบ่ขาดมือหั้นนะ เด็กน้อยมันเตะซะเด้อเหล็กนี่เด้อ มันแอบแนมเฮาอยู่ได้พี่น้อง เข้าไปผู้กันได้แอบแนม ความแสบของบักตาวน้อย โอ้ ค่าแรงน่ะสงสัยสิได้แบ่งให้พ่อลูกสี่เบิ่งทรง
หา 15 นาทีได้
ออกมาได้ไหม ไม่ได้พาเขาไปนั่งลี่เบิ่ง เออ สิเมืออะไรนี่เร็วๆ ตาออกมาพี่ มานั่งพี่ไว้ เดี๋ยวสิตกนะ ยับขึ้น ยับขึ้นมา มานั่งดีๆ นั่งดีๆ
เบิ่ง
นี่ บังคับเป็นตะหน่ายนะ ฟังๆ สิถามนี่ เอารถหยังเกาะ รถจกซะบ่ รถหยังนะ บ่ เอา
เพิ่นอยากได้รถจก รถดำ
เอ้า เกิบไปถิ่มซะนะ รถจกหรือรถหยัง
เอารถหยังเกาะ
จักหน่อยกะสิ นั่นเกิบนะ ใส่เอานะ ใส่เอาเกิบเร็วๆ
ไปคนละที่
ลุยเลยเด้อ บัดนี้สร้างกันเลย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตู้เชื่อมนี่ บ่ซ่าง ตู้เชื่อมนี่ ตู้เช่าบ่ ตู้เชื่อม
เออ เช่าเจ๊ทอน 500 พุ้นเด้
<laughs>
แต่ว่าเคลียร์ให้เด้อ หรือว่าทางบริษัทของเจ๊เพิ่น
ของเจ๊สายแดกเลยนั่นนะพี่น้อง
แต่ว่าก็ใช้อย่างระมัดระวัง เฮายังบ่
ขนาดนะ เวลาเข้าไปแล้วมาแอบแนม โอ้ย
เออ
เต๋า อย่าพากันอยู่เลยเด้อ ในนี้เด้อ เพราะมันเอ็ดลงมาทับ เต๋าน้อย ปะ
มันไปปั่นเขา เขาก็นอน
ไปเมือดำนานำปะ เต๋า
เล่นน่ะเล่นแค่ถุงหน้าประตู
โอเค พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่กะสิได้เมือหาดำนาก่อน ใกล้สิแล้วแล้วแหละ ขอบใจหลายๆ เออ ของเล่นนะ ผู้ละชุด เออ ให้มันได้เบิดทุกคน
แพงนะ มันก็เอาราคา 60 บาทเด้
100 กว่าบาท 100 หนึ่ง ส่วนมากมีแต่ชุดละ 100
เงิน 100 หนึ่งเขาสิหาได้คนละซื้อของเล่นคนละซื้อได้ กันไปว่าหนึ่งเอาในก็แต่งเขาห้องว่าซะ ได้แต่แนวกินมาเด็กน้อย โอ้ย บ่แม่นได้ยังสิได้เงิน
หั่นแหละ ซื้อมาโลด เดี๋ยวมามื้อหน้าจังสิได้เห็น
เออ
ว่าไผได้อิหยังแหน่
ไป ลงมาพี่ก่อน
อันนั้นก็ซื้อรถให้มัน
เออ ไปแต่ไปหยาดไปเลยตื้อ มาเอาเลยเลย วานเอาเลย
ซื้อเอารถหั่นละ เมือละบาดนี้